คลิปนี้จะมาแชร์วิธีการต้มถั่วแดงกันนะครับ แกะถั่วแดงในซองใส่ลงในชามผสม เทน้ำเปล่าล้างถั่วแดงให้สะอาด สะเด็ดน้ำให้แห้ง และเติมน้ำเปล่าลงไป แช่ถั่วทิ้งไว้อย่างน้อย 8 ชั่วโมงหรือ 1 คืน เทน้ำที่แช่ถั่วออกให้หมด หลังจากนั้นเทใส่หม้อ เติมน้ำเปล่าลงไปให้ท่วมถั่วมากกว่าปริมาณถั่ว 3 เท่านะครับ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ตั้งไฟให้เดือด หมั่นคอยช้อนฟอง เพราะอาจจะทำให้น้ำล้นออกมาได้นะครับ ใช้เวลาต้มถั่วประมาณ 40-45 นาที ขึ้นอยู่กับความสุกที่ต้องการ ในคลิปนี้ผมจะใช้เวลาประมาณ 45 นาทีนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วิธีการต้มถั่วแดง สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาได้ประมาณ 4-5 วันนะครับ สำหรับใครที่อยากเก็บไว้ในฟรีเซอร์นะครับ สามารถเก็บไว้ได้ประมาณ 1-2 เดือนนะครับ